แอบเลยเพราะว่าเบียร์รีเปลแล้วไม่ได้ดูต่อว่ามันเดินตามไหม
The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look.
เอาหยิบผิด
Maybe you can
พลอยพลอยวางกล้องผมก่อนผมขอโทษ
your investigation.
โอเค กูหยิบไปฉายแล้วกูโดกล้องจากมือพลอยเฉยเลย
พี่ขโมยที่ไหน
อืม แม่งเอ้ยพอกูดูไฟข้างล่างก่อนไฟแม่งอยู่ข้างบนพอกูดูห้อง
เอ่อโต๊ะกินข้าวห้าองศาหกองศา
พอกูดูไฟข้างบนแม่งอยู่ข้างล่างก่อน
น้องกินข้าว
เดี๋ยวนะพลอยตรงนี้ก็ห้าองศาว่ะ
อ้าว
เจ็ดหก
เฮ้ยเฮ้ยเขาโยนของอะไรใส่พลอยก็ไม่รู้เบียร์
สี่
ไปสปิริตกลับบ้าน
แถวเนี้ยแถวเนี้ย
อี เอ็ม เอฟ สามเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้แหละ
กระจาน
ถ่ายได้ป่าวะ
ได้ยังดังอยู่
กระดูกอยู่ข้างบนนะอยู่กระดูกอยู่ห้องไฟข้างบน
โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ไหนหนูมองไม่เห็นเลยเลยตอนเนี้ย
พลอยมานี่
เนี่ยเหรอ
ทำไมเขาเล่นไกลอีกแล้วอ่ะ
โอเค interact ทั้งสองภาพเล่นจริงเล่นจังว่ะ
ทำไมเราเฮี้ยนจังอ่ะ อยู่ hallway เหรอ
อืม
เอออยู่ hallway หนึ่งจุดสี่เนี่ย เปิดพัด
พัดลม
เบียร์ เล่นโทรศัพท์เปิดพัดลม
ถ่ายรูปหน่อย
เล่นโทรศัพท์เปิดพัดลม เฮ้ยเราไม่ต้อง
จาน
เราไม่ต้องกลัวแล้ววะมันเป็น
ทันปะพัดลมทันปะ
ทานอยู่เนี่ยยังดังอยู่เลยเนี่ย
จานตรงไหน
อ่ะไม่ไม่โยนไปแล้วไง
อ่ะ จานน่าจะดับไปแล้ว
อ่ะพลอยถ่าย กระจกถ่ายยัง เป็นหากระโปรง
ไฟอยู่ไหนอะมืดจัง
อ้าวผมเปิดให้แล้วไม่เหรอเมื่อกี้ อ๋อข้างหน้าไม่ได้เปิด
เขาเหยียบเกลือป่ะ
ยังไม่เหยียบนะเมื่อกี้ อาจจะต้องเข้าไปดูอีกรอบอาจจะเหยียบทีหลัง
ก็ยังอยู่นะแต่อยู่ดีๆก็เงียบไปอะเรือก็ไม่เหยียบ
กระดูกกระโหลก เขาเก็บไปเลยปะพลอยหรือว่าพลอยจะขึ้นมาถ่าย
พอยังไม่ได้ถ่ายรูป
โอเค
อยู่ห้องไหนอะ
อยู่ชั้นบนมา
โอเคผียังอยู่ยังเดินผ่าน motion อยู่
ทำไมไฟเทียนมันแปลกๆ ไฟเทียนกับพี่เป็นไฟเทคเลย
เขาเหยียบยังเอาเหยียบแล้วเราไม่ได้ถ่ายสักกอง ไฟม่วงหายไปไหนแล้วอะ
ในมือเขานี่ไง
อยู่ในมือเบียร์
ให้ไวเหยียบให้ไวเลย
อืม คิดไปเองเปล่าวะ
ทำไมเขาเล่นแบบเดียวเราก็เลิกเล่นอ่ะ
คิดไปเองเปล่าวะ
เหยียบแล้วเหยียบแล้วเบียร์
นี่ไงพลอย นี่ นี่ นี่
ครบแล้ว
นี่ นี่
เฮ้ยทำไมเดินทำไมเดินไกลอย่างวะ
เดินทะลุกำแพงไปแล้ว
ผีเดินไกลมากเลยนะเบียร์คิดไปเองเรื่องอะไรอ่ะ
เปล่าตอนแรกไปคิดว่ามันเป็นเฉดหรือเปล่าทำไมพออยู่สามคนแล้วมัน มันเงียบกริบเลย
ตอนแรกเขาก็อยู่กับเบียร์นะที่แกล้ง
อืม อืม
จับเกมไม่ถี่ ก็ไม่น่าใช่ฮันตัวโอนเลียว
เออรอบนี้เบียร์กับลุงผัดกับสองกระจกนะ ก่อนกระจกแตก
ฮะทำไมอ่ะ
โอเคยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อืมทำไมอยู่ดีเขาเงียบอ่ะ
ยังดับเทียนอยู่เลย
ตอนแรกเขายังแกล้งอยู่เลย
ยังดับเทียนอยู่ หรือมันเป็นเฉดจริงวะ แต่ตอนแรกอยู่ด้วยกันก็ยังแกล้งอยู่นะ
ใช่
หรือว่าต้องปิดไฟก่อนถึงจะเฮี้ยน
เหยียบเกลือ
เดี๋ยว เบียร์เปิดไฟเหรอ
เปล่า
เดี๋ยวเบียร์นั่งอยู่กูเบียร์ไปเปิดไฟไงผีเปิดไฟด้วยนี่เมื่อกี้
ใช่
ผีเปิดไฟนี่หว่าเราไม่ได้เปิด
พลอยถ่ายอ้าวพลอยไม่อยู่
เต็ม
พลอย
ที่รถ
แล้วรูปรูป
ก็กล้องหมดแล้วกล้อง
โอเค
รูปรูป
กล้องครบหมดแล้ว
รูปเต็มแล้วรูปเต็มแล้ว
ไปงั้นเราไปสลับกันส่องกระจกดีกว่า
ผีเปิดไฟกูงงเลย
พอขอส่องแป๊บหนึ่งสติพอเยอะมากเลย
โอเค
โอเคโอเค
พอจะส่องแค่แป๊บเดียวแล้วพอก็จะออกเลยนะ
อ่ะฮะ พอพอส่องปุ๊บกระจกก็ติด critical เพ้งแล้วก็ปิดประตูเลย
อืมเตาผิงอ่ะ เบียร์กับลุงผัดกันส่องนะ
อ่ะเบียร์ส่องก่อน
ไปเอาอย่างนี้ก่อน
ของพอสติห้าสิบก็จะพอละลุงกับเบียร์ศูนย์ก็ผ่านละ
ผมเหลืออะไร
เออสี่สิบลุงเบียร์สี่สิบเท่ากัน
โอเคส่องนะ อ่ะเบียร์บ้าง
พอก่อน
อ่ะ
นะ อ่าลุงเหลือสิบห้าเบียร์เหลือยี่สิบเก้า เฮ้ยล่าเหรอล่าประตูปิดประตูปิดล่า
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงประตูปิดเลย
ที่เสียงประตูปิดเหมือนกัน
ล่าล่าอยู่จริง แล้วปัญหาคือกางเขนไม่ไหม้เขาเกิดตรงเขาเกิดตรงห้องเขานะ แต่กางเขนไม่ไหม้นะ
ลาดจริง แอบแล้วผมแอบแล้วผมแอบแล้ว เบียร์ได้ยินเสียงประตูปิดไหม
ได้ยิน
เราต้องตอบไมลิ่งเลยปะ เลิกอ่ะเนี่ย เมื่อกี้ก็
โดนเร็วอยู่นะ
เมื่อกี้กระจกยังไม่แตกนะ ใช่ป่ะกระจกยังไม่กระจกยังไม่
ใช่
แต่ว่าใช่ใช่แต่ว่า
แตกเลย
quest ผ่านละแต่ว่าตอนเนี้ยต้องเหลือให้ crucifix quest ยี่ห้าผ่าน แต่เขาก็เกิดตรงเตาผิงอะทำไมไม่ทำไม crucifix ไม่ไหม้อะมันมันมันแคบขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องแคบมากอะ
เออวงน่าแคบมาก
เดี๋ยวนะ crucifix อยู่ในบ้านอันหนึ่งเอ้ยอยู่ในรถอันหนึ่ง
เดี๋ยว มันเป็นไมลิ่งจริง
ซื้อเพิ่มอีกเอาไปวางเตาผิงอันหนึ่งเดียว
มันเป็นไมลิ่งจริงวะไอ้แบบนี้นั่งรอเขาล่าเลยก็ได้ปะ ก็ต้องรอคุณฟิกไหม้ด้วยนี่
ยี่ห้าต้องทำ
ทำเสร็จแล้วยี่ห้า
ยี่ห้าผ่านแล้วเวีย
ยี่ห้าผ่านแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่ crucifix อะ เขายังเดินผ่าน motion อยู่ เขาเตะจานใส่เบียร์ เขาก็อยากโยนของเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราดูพลอยบอกผีล่าปุ๊บแล้วเราไม่ได้ยินเสียงประตูปิดนะกูจะตอบแมรี่จริงเลย
ไปเอาไฟฉายก่อน
เออ
เขาเตะรูศูนย์
อ่ะฮะ เมื่อกี้ผมกับเบียร์ที่นั่งส่องกระจกอยู่ไม่ได้ยินเสียงประตูปิดด้วยซ้ำ
ใช่
เงียบกริบเลย จนพลอยตะโกนบอกผีล่าถึงได้รู้ได้ยินเสียงเอื้ออ้าเอื้ออ้าเดินมา เมื่อกี้เบียร์ไปแอบไหนวะ
ห้องซักล้าง ส่องให้มันแตกเลยได้ปะ
ไม่ได้ crucifix จะไม่ผ่าน
ไม่ได้ไม่ได้คุณฟิกไม่ผ่านคุณฟิกไม่ผ่าน
เออใช่
ต้องให้เขาล่าเอง ถ้าเขาเกิดตรง crucifix กันนะ
ทำไมไม่ล่าวะ
ทำไมเมื่อกี้เขาล่าดีกว่า
นั่นน่ะดิ
ล่าเงียบด้วย หรือ
เออ
หรืองอน
หรือว่าเราแค่ไม่ได้ยินเสียงเฉยๆวะแต่ไม่ได้ยินเสียงประตูปิดจริงนะผมก็ไม่ได้ยินเบียร์ก็ไม่ได้ยิน
เบียร์ก็ไม่ได้ยิน
กูนึกว่าจอกูบั๊กด้วยซ้ำเมื่อกี้
น้องงอนแล้วอ่ะ
เฮ้ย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 กระพริบไฟทำไมนี่ พอเขาเดินผ่าน motion ห้องเดิมอยู่ปะ
ยังผ่านอยู่
ก็ยังอยู่เลยว่ะ แปลกแปลกแปลก เฮ้ยเบียร์ไมลิ่งจริงไมลิ่งจริงไม่ได้ยินเสียงประตูปิดเห็นปะประตูงัดปิดไปเลยอะ หรือว่าประตูบ้านนี้มันไม่มีเสียงวะ
เดี๋ยวนะ ไฟกระพริบแล้วเขาเกิดตรงไหนอะ
ขยับ crucifix หน่อย
ไม่เพราะไม่เห็นเขาในกล้องนี้
อ๋อ
ย้ายที่หรือเปล่าเนี่ย
เรื่องล่าแล้ว
ยัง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 
ละ
เช็คอุณหภูมิให้หน่อยดิเขาย้ายที่เปล่าวะทำไมคุณซิกไม่ผ่านอะ
กำลังไปกำลังไป หรือว่าเสียงประตูชั้นสองบักวะ ก็มีเสียงนี่ แล้วทำไมผีปิดผีล่ากูไม่ได้ยินเสียงปิดประตูอะ
ขึ้น
ไม่ขึ้นยังอยู่เนี่ย
เอ้ย หนึ่งจุดสี่สี่จุดเก้า
แต่ว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้เกิดตรงแถวกล้องที่อยู่เลยนะแล้ว crucifix ก็ไม่ไหม้เห็นปะ
เล่นโทรศัพท์
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วเบียร์
โอเค
สรุปมันเป็นไมดิ้งจริงปะวะ
ไม่รู้อ่ะรอให้เขาล่าอีกที ลองกดกระจกกดกระจกก็ได้อยากเห็นการเดินด้วยทุกคนไม่เห็นกล้องเลย
เจ๊กดแล้วนะ สองแล้วแตกเลยนี่หว่า แตกแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงประตูเห็นป่ะเบียร์
ใช่
หรือว่าชั้นสองมันไม่ได้ยินเสียงประตูวะ
เดินไม่ได้เร็วเท่ารอบแรกอ่ะ คืออย่างวะ
มันเป็นใครวะ
ทำไมผีมันหลบกล้องอ่ะ
ผีมันอยู่ชั้นสองเนี่ยตอนเนี้ยอยู่อยู่กับผมเนี่ย เลิกล่าแล้ว
โอ้โหกล้องก็มีอยู่แค่นี้
ผีมันเดินขึ้นมาชั้นสองเนี่ย เบียร์ว่าตัวอะไร
แมริ่ง
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงประตูปิดเลยแม้แต่รอบเดียว
หรือว่าอยู่ชั้นสองมันไม่ยินเสียงปิดเอ๊ะไม่ใช่ดิบ้านอื่นยังได้ยินเลย ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ก็คือส่องกระจกปุ๊บผีออกล่าแล้วประตูยังไม่ทันปิดเลยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงปิดประตูด้วย อ่าไม่ริ่งไม่ริ่ง เอาตามหลักฐานที่เห็นกัน
อภัยแป๊บหนึ่ง ต้องถูกแล้วล่ะ
กลัวแม่งออกไรจูเนี่ยประเด็นเนี่ย
รู้สึกพลอยจะตอบไรจูไว้
เพราะมันเล่นมันเล่นพัดลมเล่นโทรศัพท์ กลัวแม่งจะเป็นไรจูเนี่ย แต่มันประตูมันปิดแบบไม่มีเสียงเลยด้วยเหรอวะ
พะเย
ฮะ
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ตัวอะไร นะ
พะเย
What เบียร์ประตูบั๊กแล้วว่าผมว่า
เนี่ยแหละ
ประตูบั๊กนะเมื่อกี้
แต่ทุกคนจำไม่ได้หรอมันไมลิงมันต้องได้ยินเสียงประตูครั้งเดียวไม่ใช่ไม่ได้ยินเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าคือมันเงียบไงเขาก็เลยสงสัยกัน
เออแปลว่า เออก็เลยสงสัยว่าเป็นแมรี่เพราะยืนอยู่กับเบียร์เห็นประตูปิดตอนหน้าไม่ยินเสียงประตูปิด
อืม